สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออม THOR AUTO นะคะ วันนี้นะคะออมมีรถนะคะ เป็นแบรนด์ Toyota นะคะ มาแนะนำนะ คันนี้เป็น Toyota Corolla Cross ค่ะ ได้เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ ตัวท็อปสุดเลย ได้รถปี 2021 ค่ะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 80,000 โลนะคะ ภายในสวยมากเลย ภายในได้เป็นคุมโทนสีเลือดหมูสวยๆเลยนะคะ ได้ตัวรถสีขาวเดิมๆเลย ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 นะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ว่าได้อะไรกันบ้าง ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย กระจังหน้าได้เป็นแบบรังผึ้งสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ทูโทนปะหน้าเงา ได้ยางมิชลินนะคะ ปีใหม่ๆไปใช้งานด้วยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ได้กระจกพับข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมใช้งานอีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำตัดสีแดงไวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงสวยๆเลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ นี่คันนี้เลขไมล์วิ่งไป 80,000 กับอีก 70 โลเท่านั้นนะคะ ในส่วนหน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดิมจากโรงงาน Toyota เลย ฟิล์มยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้จะมี wireless charge ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ ได้กระจกแท้เดิมของ Toyota ทุกบานเลยนะคะกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆเลยคันนี้ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราพับเบาะไว้อยู่นะคะ นี่เบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้2ช่องสวยๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ได้เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วน นี่ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเก็บของได้จุๆเลย แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ครบเลย หากพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 442 8762 นะคะ เซลออมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety คันนี้ได้รถปี 2021 เลขไมล์วิ่งไป 80,000 โลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 นะคะ ตลอดอายุสัญญาเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ